เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าสาวสวยถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยม เมื่อเธอถูกพบ ร่างกายท่อนล่างของเธอมีสภาพที่เปลือยเปล่า และมีรอยบาดแผลที่คอ หลังจากตำรวจเริ่มการสอบสวน พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าหญิงสาวที่แต่งงานแล้วคนนี้ก่อนเสียชีวิต เธอมีคนรักมากถึง แปดสิบ คน และบุคคลเหล่านี้ทุกคนล้วนมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นผู้กระทำความผิด สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ เมื่อเช้าตรู่ของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสิบเอ็ด ตำรวจเขตหนานคัง เมืองกานโจว มณฑลเจียงซี ประเทศจีน ได้รับโทรศัพท์แจ้งเหตุจากผู้ชายคนหนึ่ง โดยเขาได้กล่าวอย่างเร่งรีบว่า ภรรยาของเขาถูกฆาตกรรมในร้านเสื้อผ้าที่พวกเขาเปิด เขาตั้งใจจะไปเยี่ยมภรรยาที่ร้านเสื้อผ้าในเช้าวันนั้น แต่เมื่อเขาตื่นนอนขึ้นมาในตอนเช้า เขาก็ไม่สามารถติดต่อภรรยาของเขาได้เลย ด้วยความกังวล เขาจึงรีบไปที่ร้านเสื้อผ้า แล้วพบว่าภรรยาของเขาถูกฆาตกรรม เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจทันที ตำรวจได้สอบถามข้อมูลเบื้องต้นของชายคนนี้ ทราบว่าเขาและภรรยาของเขา เจียงหวินลู่ หรือเสี่ยวลู่ แต่งงานกันมา ห้า ปีแล้ว พักนี้เสี่ยวลู่มักจะพักอาศัยอยู่ที่ชั้นสองของร้านเสื้อผ้า และลงมาเปิดร้านที่ชั้นหนึ่งในช่วงเวลากลางวัน โดยปกติแล้วในวันหยุดสุดสัปดาห์ เขาจะพาลูกไปพักอาศัยกับเสี่ยวลู่ที่ร้านเสื้อผ้า นอกจากนี้เขายังพบว่าโทรศัพท์มือถือและสร้อยคอทองคำที่เสี่ยวลู่เคยสวมใส่ได้หายไปด้วย เขาจึงขอให้ตำรวจรีบมาที่เกิดเหตุเพื่อสอบสวนในทันที หลังจากได้รับข้อมูลเบื้องต้น ตำรวจจึงรีบรุดไปที่ร้านเสื้อผ้าหวินลู่แฟชั่นทันที หลังจากตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุแล้ว ตำรวจพบว่าร่างของเสี่ยวลู่อยู่บนเตียงในห้องนอนที่ชั้นสอง ร่างกายส่วนล่างของเธอไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่อยู่ และบริเวณลำคอมีร่องรอยบาดแผลที่เห็นได้ชัด จากรายงานการตรวจสอบของแพทย์นิติเวชแสดงให้เห็นว่าเสี่ยวลู่ถูกบีบคอจนขาดอากาศหายใจ และเสียชีวิตช่วงเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงหลังจากทานอาหารเย็น ซึ่งก็คือช่วงเวลาระหว่าง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของคืนที่เกิดเหตุ นอกจากนี้หลังจากที่เสี่ยวลู่ถูกฆ่าแล้ว คนร้ายยังได้ล่วงละเมิดทางเพศเธอ แต่จากการตรวจสอบไม่พบสารคัดหลั่งของผู้ชายในร่างกายของเธอ ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าคนร้ายได้ลงมือทำร้ายเสี่ยวลู่ก่อน แล้วจึงค่อยล่วงละเมิดทางเพศเธอ หลังจากนั้นคนร้ายได้เอาโทรศัพท์มือถือและเครื่องประดับของเสี่ยวลู่ไป แรงจูงใจของคนร้ายอาจเป็นเงิน หรือเพื่อหวังที่จะข่มขืนเธอ ซึ่งคนร้ายอาจจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าหรือไม่ก็ได้ ต่อมาตำรวจได้ทำการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพิ่มเติม และพบว่าห้องน้ำกับห้องนอนของร้านเสื้อผ้าอยู่ที่ชั้นสอง และห้องนอนดูรกมาก ที่หน้าประตูห้องนอนมีถุงพลาสติกสีแดงวางอยู่ ในถุงพลาสติกมีเงินสดอยู่ หลังจากนับแล้วพบว่ามีประมาณ แปดพัน หยวน หรือประมาณ สี่หมื่น บาท การค้นพบนี้ทำให้ตำรวจต้องทบทวนสมมติฐานเดิม ถ้าคนร้ายก่อเหตุเพื่อหวังที่จะขโมยเงิน แล้วทำไมถึงไม่เอาเงิน แปดพัน หยวนนี้ไปด้วย ดังนั้นตำรวจจึงไม่สามารถสรุปแรงจูงใจในการก่อเหตุของคนร้ายได้ในขณะนี้ ต่อมาตำรวจพบว่าข้างเตียงในห้องนอนมีโต๊ะไม้ที่มีเสื้อผ้าและเครื่องสำอางของเสี่ยวลู่วางอยู่ นอกจากนี้ยังมีกล่องถุงยางอนามัยสองกล่องวางอยู่อีกด้วย ซึ่งการค้นพบนี้ทำให้ตำรวจสนใจอย่างมาก ไม่นานตำรวจก็พบว่ามีซองถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วอยู่ในโถส้วมของห้องน้ำ เมื่อเทียบกับถุงยางอนามัยบนโต๊ะในห้องนอนแล้ว พบว่าเป็นยี่ห้อเดียวกัน จากการค้นพบนี้รวมกับการที่ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายในร่างกายของเสี่ยวลู่ ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าคนร้ายใช้ถุงยางอนามัยขณะล่วงละเมิดทางเพศเธอ จากนั้นตำรวจได้ลงมาตรวจสอบที่ชั้นหนึ่งของร้านเสื้อผ้า และพบกับรอยรองเท้าหนังที่น่าสงสัย ซึ่งรอยรองเท้านี้ไม่ตรงกับรอยรองเท้าของสามีเสี่ยวลู่ และรอยเท้านี้น่าจะเป็นของคนร้าย รอยรองเท้าหนังนี้เริ่มจากชั้นหนึ่งและยาวขึ้นไปจนถึงชั้นสอง และตามรอยรองเท้านี้ตำรวจยังพบรอยลากบนบันไดอีกด้วย จากการสันนิษฐานของตำรวจ เสี่ยวลู่น่าจะถูกทำร้ายที่ชั้นหนึ่งแล้วถูกลากขึ้นไปที่ชั้นสอง จากการค้นพบนี้ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายมีเพียงแค่คนเดียว เพราะถ้าคนร้ายมีสองคน สถานที่เกิดเหตุจะไม่เหลือรอยรองเท้าเพียงแค่รอยเดียว และพวกเขาน่าจะยกเสี่ยวลู่ขึ้นไปที่ชั้นสองได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องลากเธอ ดังนั้นตำรวจจึงเริ่มตามหาคนร้ายตามรอยรองเท้า เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคได้วาดภาพจำลองของคนร้ายตามรอยรองเท้า ผลการจำลองแสดงให้เห็นว่าคนร้ายเป็นผู้ชาย สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี และมีรูปร่างผอม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคยังได้ตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายคนหนึ่งจากเศษเล็บของเสี่ยวลู่ และจากก้นบุหรี่ที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุ แต่น่าแปลกคือ พวกเขายังได้พบ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายอีกคนที่บริเวณลำคอของเสี่ยวลู่ ดังนั้นจึงหมายความว่าคนร้ายไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียว ซึ่งประเด็นนี้ได้ทำให้ตำรวจเข้าสู่ทางตันอีกครั้ง หากคนร้ายมีสองคน แล้วทำไมถึงมีรอยรองเท้าเพียงแค่รอยเดียว แล้วทำไมถึงมีร่องรอย ดี เอ็น เอ ของผู้ชายถึงสองคนบนร่างกายของเสี่ยวลู่ ด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงต้องเปลี่ยนทิศทางของการสืบสวนของคดีนี้ ตำรวจตัดสินใจเริ่มจากการสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆร้านเสื้อผ้าก่อน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มากที่สุดเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคืนที่เกิดเหตุ จากการสอบถามพบว่าร้านของเสี่ยวลู่ปกติจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แต่ในคืนที่เกิดเหตุร้านได้ปิดก่อนเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แต่เนื่องจากไม่พบร่องรอยการงัดแงะที่ประตูหรือหน้าต่าง ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจเป็นคนรู้จัก หรือคนร้ายอาจจะแอบเข้าไปในร้านก่อนที่ร้านจะปิดและแอบซ่อนตัวอยู่ในนั้น ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุได้ให้ข้อมูลใหม่ ซึ่งทำให้คดีนี้มีความคืบหน้าขึ้นอย่างมาก พวกเขาพบคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งในร้านเสื้อผ้า แต่สายไฟทั้งหมดถูกถอดออก แล้วทำไมสายไฟทั้งหมดถึงถูกถอดออกกันล่ะ หรือว่าจะมีความลับบางอย่างอยู่ในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ตำรวจสงสัยอย่างมาก ตำรวจจึงรีบกู้ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์และเริ่มทำการตรวจสอบ เมื่อพวกเขาได้ตรวจสอบสื่อสังคมออนไลน์ของเสี่ยวลู่แล้ว กลับพบว่าเธอมีเพื่อนชายมากกว่า เจ็ดถึงแปดสิบ คน และเพื่อนชายเหล่านี้ส่วนใหญ่ล้วนอยู่ในเขตกานโจว การสนทนาระหว่างเสี่ยวลู่กับเพื่อนชายเหล่านี้มีลักษณะไปในเชิงชู้สาว และเกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงิน ต่อมาตำรวจพบว่ามีผู้ใช้ที่ชื่อว่าฉีเทียนตาเซิงเคยส่งข้อความข่มขู่เสี่ยวลู่ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ โดยในบันทึกการสนทนานั้น ฉีเทียนตาเซิงเรียกร้องให้เสี่ยวลู่ตัดความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นๆ มิฉะนั้นเธอจะต้องได้รับการลงโทษ ฉีเทียนตาเซิงจึงตกเป็นเป้าหมายแรกในสายตาของตำรวจ ตำรวจสงสัยว่าอาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเสี่ยวลู่กับเพื่อนชายทั้งหลายเหล่านี้ ที่ทำให้เธอต้องเสียชีวิต และฉีเทียนตาเซิงมีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นคนร้าย ตำรวจจึงรีบทำการสืบหาฉีเทียนตาเซิงทันที แต่ผลการสืบสวนกลับทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง เพราะร้านเสื้อผ้าของเสี่ยวลู่ไม่ได้ขายเพียงแค่เสื้อผ้าเท่านั้น แต่เบื้องหลังกลับกลายเป็นร้านที่ไม่ใช่แค่ร้านเสื้อผ้าธรรมดา และชายที่เข้ามาใช้บริการในร้านเสื้อผ้าแห่งนี้ ต่างก็แย่งชิงตัวเสี่ยวลู่กัน ดังนั้นตัวตนของคนร้ายจึงยิ่งซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จากการสืบสวนพบว่าชายที่ใช้ชื่อในโลกออนไลน์ว่าฉีเทียนตาเซิงมีชื่อจริงว่าหวังซิงหยู่ เขาเป็นพนักงานของหน่วยงานหนึ่งในเมืองกานโจว รูปร่างและอายุของเขาตรงกับภาพจำลองของตำรวจ ตำรวจจึงเรียกตัวเขามาเพื่อสอบสวน เมื่อซิงหยู่ทราบข่าวว่าเสี่ยวลู่ถูกฆ่า เขารีบบอกปฏิเสธทันทีว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ เขาแค่ต้องการขู่เสี่ยวลู่เท่านั้นจึงส่งข้อความแบบนั้นไป หลังจากสงบสติอารมณ์ ซิงหยู่ก็ยอมรับว่าเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเสี่ยวลู่ แต่ความสัมพันธ์นี้กลับทำให้เขารู้สึกผูกพันกับเสี่ยวลู่มากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ต้องการให้เสี่ยวลู่มีความสัมพันธ์แบบนี้กับชายอื่น ดังนั้นเขาจึงได้ข่มขู่เสี่ยวลู่ไป อย่างไรก็ตาม ขณะสอบสวน ตำรวจพบว่ามีรอยแผลสองรอยที่คอของซิงหยู่ ซึ่งดูเหมือนเป็นรอยแผลใหม่ ทำให้ตำรวจนึกขึ้นได้ว่า พวกเขาเคยพบเนื้อเยื่อผิวหนังของผู้ชายในร่องเล็บของเสี่ยวลู่ ตำรวจจึงสงสัยว่ารอยแผลที่คอของซิงหยู่อาจเป็นรอยที่ถูกเสี่ยวลู่ข่วน ซึ่งถ้าหากเป็นอย่างนั้นจริง สิ่งนี้จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าซิงหยู่กำลังพูดโกหก ตำรวจจึงสอบถามซิงหยู่เกี่ยวกับรอยแผลที่คอ ซิงหยู่จึงบอกกับตำรวจว่าเมื่อสองสามวันก่อน เขานัดเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งทางอินเทอร์เน็ต และรอยแผลที่คอนี้เกิดจากการที่ผู้หญิงคนนั้นข่วนเขา ด้วยเหตุนี้ ตำรวจจึงเก็บ ดี เอ็น เอ ของซิงหยู่มาเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ที่พบในร่องเล็บของเสี่ยวลู่ ผลการเปรียบเทียบแสดงให้เห็นว่า ดี เอ็น เอ ของซิงหยู่ไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่พบในร่องเล็บของเสี่ยวลู่ ต่อมาตำรวจได้เปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ จากก้นบุหรี่ที่พบในที่เกิดเหตุกับ ดี เอ็น เอ ของซิงหยู่ และผลการเปรียบเทียบที่ออกมานั้นก็ไม่ตรงกันเช่นเดิม ซึ่งแสดงให้เห็นว่าซิงหยู่ไม่ได้โกหกและไม่รู้เรื่องการตายของเสี่ยวลู่ แต่ถ้าคนร้ายไม่ใช่ซิงหยู่แล้วจะเป็นใครล่ะ ในขณะนั้นซิงหยู่กล่าวถึงบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่ชื่อจางหยวนข่าย ซิงหยู่บอกกับตำรวจว่าจางหยวนข่ายก็เป็นหนึ่งในแฟนของเสี่ยวลู่ แต่เขารู้ว่าเสี่ยวลู่มักจะปฏิบัติต่อหยวนข่ายเป็นพิเศษ และมักจะตอบสนองความต้องการของหยวนข่ายทุกอย่าง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้ซิงหยู่รู้สึกไม่พอใจ เขาจึงข่มขู่เสี่ยวลู่เพื่อให้เธอเลิกกับเหวียนข่าย นอกจากนี้เขายังบอกกับตำรวจว่าเหวียนข่ายเป็นนักพนัน และมักจะขอยืมเงินจากเสี่ยวลู่อยู่เสมอ ภายในเวลาไม่กี่เดือน เสี่ยวลู่ได้ให้เหวียนข่ายยืมเงินไปกว่าหมื่นหยวน ซึ่งซิงหยู่สงสัยว่าเหวียนข่ายอาจทำร้ายเสี่ยวลู่เพื่อหวังจะเอาเงิน ตำรวจจึงได้ใช้เบาะแสที่ได้จากซิงหยู่และสืบหาจนพบเหวียนข่าย เหวียนข่ายเป็นคนงานในโรงงานที่อยู่ในเขตหนานคาง เขามีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร และรูปร่างผอม ซึ่งตรงกับภาพจำลองของตำรวจ ตำรวจจึงเรียกหยวนข่ายมาที่สถานีตำรวจเพื่อสอบสวน หยวนข่ายบอกกับตำรวจว่าในคืนที่เกิดเหตุนั้น เขาอยู่ในห้องพักพนักงานและกำลังอาบน้ำจึงไม่สามารถไปหาเสี่ยวลู่ได้ เพื่อนร่วมห้องและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในโรงงานก็สามารถยืนยันเรื่องนี้ได้ แต่ตำรวจพบว่าในคืนที่เกิดเหตุเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา เหวียนข่ายยังโทรศัพท์พูดคุยกับเสี่ยวลู่อยู่สักพัก ที่สำคัญไปกว่านั้น ตำรวจได้สอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเพื่อนร่วมงานของเหวียนข่าย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกกับตำรวจว่าเหวียนข่ายเข้าไปในห้องอาบน้ำเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา และออกมาเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เพื่อนร่วมงานบอกว่าเหวียนข่ายกลับมาที่ห้องพักเกือบ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งหมายความว่าเหวียนข่ายใช้เวลาอาบน้ำนานกว่า สอง ชั่วโมง ช่วงเวลาที่นานเกินจนผิดปกตินี้ทำให้ตำรวจสงสัย ตำรวจจึงเข้าไปตรวจสอบในห้องอาบน้ำ และพบว่ามีประตูเล็กๆที่พาออกไปสู่ถนนสายหนึ่ง และจากประตูนี้เดินไปประมาณ ยี่สิบ นาทีก็จะถึงร้านเสื้อผ้าของเสี่ยวลู่ ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าเหวียนข่ายอาจใช้ข้ออ้างในการอาบน้ำเพื่อแอบออกไปทางประตูเล็กนี้ และไปที่ร้านเสื้อผ้าของเสี่ยวลู่ หลังจากมีข้อสันนิษฐานนี้เกิดขึ้น ตำรวจได้เรียกเหวียนข่ายมาพบอีกครั้ง และเก็บตัวอย่างเส้นผมของเขามา เพื่อทำการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ผลการตรวจสอบออกมาว่า ดี เอ็น เอ ของเหวียนข่ายตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่พบที่ลำคอของเสี่ยวลู่ ทำให้เหวียนข่ายตกเป็นผู้ต้องสงสัยมากขึ้นในคดีนี้ แต่เหวียนข่ายยังคงไม่ยอมรับว่าเขาได้ทำร้ายเสี่ยวลู่ เขาบอกกับตำรวจว่าในคืนที่เกิดเหตุเขาไปหาเสี่ยวลู่เพราะเสี่ยวลู่โทรมาหาเขาช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาเพื่อทวงเงิน ในตอนนั้นเหวียนข่ายกำลังจะอาบน้ำ แต่เสียงของเสี่ยวลู่ได้ทำให้เขารู้สึกคิดถึงและอยากเจอเธอขึ้นมา เขาจึงแอบออกจากห้องอาบน้ำไปทางประตูเล็กนี้และตรงไปที่ร้านเสื้อผ้าของเสี่ยวลู่ เมื่อพบกับเสี่ยวลู่ เหวียนข่ายได้บอกกับเสี่ยวลู่ว่าเมื่อเขาได้รับเงินเดือน เขาจะคืนเงินให้กับเธอบางส่วน แต่ตอนนี้เขาไม่มีเงิน และเขาต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กับเสี่ยวลู่ก่อน เสี่ยวลู่เมื่อได้ยินแบบนี้จึงโกรธมาก เหวียนข่ายไม่เพียงแต่ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ แต่ยังถูกเสี่ยวลู่ด่าทอและไล่ให้ออกไป อย่างไรก็ตาม ก่อนที่เหวียนข่ายจะออกไป เขาได้ลูบไปที่คอของเสี่ยวลู่สองสามครั้ง จึงทำให้ ดี เอ็น เอ ของเขาติดอยู่บนลำคอของเสี่ยวลู่ ในตอนแรกเหวียนข่ายโกหกตำรวจเพราะกลัวว่าจะถูกเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรม คำสารภาพของเหวียนข่ายดูเหมือนจะรอบคอบ แต่ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อเหวียนข่ายทั้งหมด เพราะเขามีทั้งเวลาและแรงจูงใจในการก่อเหตุ และ ดี เอ็น เอ ของเขาก็ถูกพบอยู่บนร่างกายของเสี่ยวลู่ แต่ยังไงซะก็ยังไม่มีหลักฐานอื่นๆที่จะพิสูจน์ได้ว่าเหวียนข่ายเป็นคนร้าย ตำรวจจึงต้องปล่อยตัวเหวียนข่ายไปชั่วคราว แต่ก็ยังไม่ได้ตัดเขาออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัย คดีนี้จึงตกอยู่ในทางตันอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นตำรวจก็ได้พบประเด็นที่พวกเขามองข้ามมาตลอด นั่นก็คือสามีของเสี่ยวลู่ เขาไม่ได้แสดงความสนใจหรือเสียใจกับการตายของเสี่ยวลู่เลยแม้แต่น้อย ซึ่งเป็นไปได้หรือไม่ว่าสามีของเสี่ยวลู่จะเป็นคนร้ายซะเอง ต้องทราบก่อนว่าเสี่ยวลู่มีความสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสมกับผู้ชายอื่นมากมาย ซึ่งสามีของเธอไม่น่าจะทนกับเรื่องพวกนี้ได้ และเป็นไปได้หรือไม่ว่าเพราะเหตุเหล่านี้เขาจึงได้ทำร้ายเสี่ยวลู่จนถึงแก่ชีวิต ตำรวจจึงได้เริ่มสอบสวนสามีของเสี่ยวลู่ ระหว่างการสอบสวน พ่อแม่ของสามีเสี่ยวลู่บอกกับตำรวจว่าสามีของเสี่ยวลู่ออกไปข้างนอก และกลับมาที่บ้านเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา หลังจากนั้นเขาก็นอนหลับอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนต่อ ซึ่งหมายความว่าสามีของเสี่ยวลู่ก็มีเวลาที่สามารถใช้ในการก่อเหตุได้เช่นกัน และตำรวจยังได้พบข้อมูลจากกล้องวงจรปิดว่าสามีของเสี่ยวลู่ได้มุ่งหน้าไปในทิศทางที่ร้านเสื้อผ้าของเธอตั้งอยู่ในคืนที่เกิดเหตุอีกด้วย ตำรวจจึงเรียกสามีของเสี่ยวลู่มาสอบสวน สามีของเสี่ยวลู่บอกกับตำรวจว่าเมื่อเดือนที่แล้วเสี่ยวลู่ตั้งครรภ์แต่เขาสงสัยว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของเขา ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยาไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะหย่าร้างกัน ตอนนี้เสี่ยวลู่ตั้งครรภ์แล้ว เขาจึงไม่อาจทำร้ายเสี่ยวลู่ได้ เขาเพียงแค่ต้องการรู้ว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเขาหรือไม่ ด้วยความจำเป็น สามีของเสี่ยวลู่จึงได้จ้างนักสืบเอกชนเพื่อให้ตามสืบสวนว่าเสี่ยวลู่มีความสัมพันธ์กับชายอื่นหรือไม่ ดังนั้นในคืนที่เกิดเหตุเขาจึงพานักสืบเอกชนไปที่ร้านเสื้อผ้าของเสี่ยวลู่ เพื่อต้องการให้นักสืบจำหน้าตาของเสี่ยวลู่ไว้ เพื่อที่จะได้ทำการสืบสวนต่อไป ตำรวจจึงติดต่อกับนักสืบเอกชนคนนั้น นักสืบเอกชนยืนยันว่าคำพูดของสามีเสี่ยวลู่นั้นเป็นความจริง สามีของเสี่ยวลู่สงสัยว่าเสี่ยวลู่ไม่ซื่อสัตย์ต่อเขา และในคืนนั้นทั้งสองก็ได้ไปที่ร้านเสื้อผ้าจริง แต่พวกเขาแค่มองจากข้างนอกแล้วก็กลับไปทันที แม้ว่าจะมีพยานยืนยัน แต่ตำรวจก็ยังคงตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ของสามีเสี่ยวลู่ ผลการตรวจสอบแสดงให้เห็นว่า ดี เอ็น เอ ของสามีเสี่ยวลู่ไม่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่พบในที่เกิดเหตุ ทำให้เขาพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัย หลังจากนั้นเบาะแสทั้งหมดก็ถูกตัดขาด ผู้ต้องสงสัยที่มีความเป็นไปได้ทั้งสองคนถูกตัดออก และเหวียนข่ายผู้ต้องสงสัยที่น่าสงสัยที่สุดยังคงไม่ยอมรับว่าเขาเป็นคนร้าย ตำรวจจึงตัดสินใจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง โดยพวกเขาได้ตรวจสอบทั้งชั้นบนและชั้นล่างของร้านเสื้อผ้าอย่างละเอียด การตรวจสอบในครั้งนี้ทำให้ตำรวจพบกับเบาะแสใหม่ ตำรวจพบถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วตรงชั้นหน้าต่างนอกห้องเก็บของ ตำรวจจึงส่งถุงยางอนามัยนี้ไปตรวจสอบที่ห้องปฏิบัติการ ในคืนนั้นผลการตรวจสอบก็ออกมา พวกเขาพบ ดี เอ็น เอ ของผู้ชายคนหนึ่งในถุงยางอนามัย ผลการตรวจสอบแสดงให้เห็นว่า ดี เอ็น เอ นี้ตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่พบในร่องเล็บของเซียวลู่และในก้นบุหรี่ ทั้งหมดเป็นของผู้ชายคนเดียวกัน การค้นพบนี้ทำให้ตำรวจเห็นความหวังในการไขคดี นั่นหมายความว่าคนร้ายอาจเป็นคนที่มี ดี เอ็น เอ ตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่พวกเขาพบ ขณะเดียวกัน ผลการตรวจสอบก็พิสูจน์ว่าเหวียนข่ายเพียงแค่จูบที่คอของเสี่ยวลู่เท่านั้น และไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศเสี่ยวลู่แต่อย่างใด ทำให้ความสงสัยในตัวเขาลดลงอย่างมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือการหาผู้ชายที่ใช้ถุงยางอนามัยอันนี้ให้พบ สุดท้ายหลังจากที่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชา ตำรวจจึงเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของชายหนุ่มในเมืองจำนวน ห้าสิบหก คน ที่มีอายุ ความสูง และรูปร่างตรงกับลักษณะของคนร้าย ในจำนวนนี้มีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าจางหวา ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของเขาตรงกับ ดี เอ็น เอ ในถุงยางอนามัย เมื่อรู้เรื่องนี้ ตำรวจจึงได้ติดตามตัวจางหวา และนำตัวเขากลับมาที่สถานีตำรวจ ภายใต้การสอบสวนที่เข้มงวด จางหวายอมรับสารภาพว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด ในขณะเดียวกัน ความสงสัยในตัวเหวียนข่ายก็ถูกลบล้างออกไป เขาไม่ได้เป็นคนที่ทำร้ายเสี่ยวลู่ เพียงแต่หลงไหลในความงามของเธอเท่านั้น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ตำรวจประหลาดใจ ก็คือจางหวาไม่รู้จักกับเสี่ยวลู่มาก่อน และเหตุผลที่เขาทำร้ายเธอนั้นก็ฟังดูเหลวไหล เขาอ้างว่าที่ทำเพราะทำเงิน สามพัน หยวนหาย หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง จางหวาเป็นคนเขตหนานคาง อายุ ยี่สิบสาม ปี ในปี สองพันสิบ เขาเพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย หลังจากจบการศึกษา เขาได้ไปทำงานที่ต่างถิ่น และเพิ่งกลับมาที่เขตหนานคางก่อนเกิดเหตุไม่กี่วัน ประมาณ สิบ กว่าวันก่อนเกิดเหตุ จางหวาทำกระเป๋าเงินหายขณะโดยสารรถประจำทางอยู่ในเมือง ในกระเป๋ามีเงินสดกว่า สามพัน หยวนที่เขาเก็บออมมาอย่างยากลำบาก จางหวาสงสัยว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งบนรถประจำทางที่ขโมยเงินของเขาไป แต่หลังจากเงินหาย จางหวาไม่ได้แจ้งความกับตำรวจ แต่เลือกที่จะเงียบ สิบ กว่าวันต่อมา ในคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา ขณะที่จางหวาเดินเล่นอยู่ในเมือง เขาก็ได้เห็นร้านเสื้อผ้าของเสี่ยวลู่ เขามองผ่านหน้าต่างร้านและเห็นเสี่ยวลู่อยู่ที่เคาน์เตอร์ จางหวารู้สึกว่าเสี่ยวลู่คล้ายกับผู้หญิงที่ขโมยเงินของเขาไปในวันนั้น แต่เนื่องจากเขาไม่มีหลักฐาน หลังจากดูอยู่สักพัก เขาก็จากไป ไม่นานหลังจากออกจากร้าน จางหวาได้รับโทรศัพท์จากครอบครัวที่ต้องการเงินอย่างเร่งด่วน หลังจากรับสาย จางหวาก็ถูกครอบงำด้วยความคิดที่อยากแก้แค้น เขาจึงกลับไปที่ร้านของเสี่ยวลู่และตรงไปหาเสี่ยวลู่ที่กำลังจัดของอยู่ เมื่อเขาเข้าไปในร้าน เขาผลักเสี่ยวลู่ล้มลงกับพื้นและบีบคอเธอ แต่เมื่อเขาสังเกตเห็นว่าประตูร้านยังไม่ได้ล็อก เขาจึงหันไปล็อกประตูก่อน เมื่อกลับมาอีกครั้ง เขาก็เห็นเสี่ยวลู่ที่พยายามลุกขึ้นนั่ง เขาไม่ได้คิดอะไรมากและเข้าไปบีบคอเธอต่อ จนกระทั่งเสี่ยวลู่แน่นิ่งไป ระหว่างที่ทั้งสองต่อสู้กัน หูของจางหวาก็ถูกเสี่ยวลู่ข่วนจนเลือดออก แต่เขาไม่ได้สนใจบาดแผลและคิดเพียงแค่ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดี จางหวาตื่นตระหนกและสูบบุหรี่หนึ่งมวน จากนั้นเขาก็ได้ลากร่างของเสี่ยวลู่ขึ้นไปที่ชั้นสอง เขาตั้งใจจะซ่อนศพ แต่เหนื่อยจนหมดแรงซะก่อน เขาจึงวางร่างของเสี่ยวลู่ไว้บนเตียงในห้องนอน แล้วค้นหาทรัพย์สินที่อยู่ในตู้ข้างเตียง ขณะที่ค้นหา เขาก็เห็นถุงยางอนามัยที่วางอยู่บนโต๊ะ ในตอนนั้นเขารู้สึกโกรธและอยากระบาย เขาจึงสวมถุงยางอนามัยและล่วงละเมิดทางเพศร่างที่ไร้วิญญาณของเสี่ยวลู่ หลังจากเสร็จสิ้น เขาก็ถอดถุงยางอนามัยและโยนมันออกไปนอกหน้าต่าง ซึ่งมันไปตกอยู่ตรงชานนอกหน้าต่าง และถูกตำรวจค้นพบในเวลาต่อมา ในขณะเดียวกัน จางหวาก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่สามารถอยู่ที่นั่นต่อไปได้แล้ว เขาจึงถอดสร้อยคอทองคำที่คอของเสี่ยวลู่ และเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไป ก่อนออกจากร้าน เขาตั้งใจจะเอาคอมพิวเตอร์ไปด้วย แต่เมื่อถอดสายไฟออก เขาก็รู้สึกว่าไม่สะดวกที่จะเอาไปด้วย จึงได้ทิ้งเอาไว้ นอกจากนี้ยังมีเงินสดกว่า แปดพัน หยวนในห้องนอนที่จางหวาไม่พบ หลังจากจางหวาสารภาพเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตำรวจจึงได้พาเขาไปชี้จุดที่เกิดเหตุอีกครั้ง เมื่อมีหลักฐานและคำสารภาพที่ชัดเจน ศาลจึงตัดสินจำคุกจางหวาตลอดชีวิต หลังจากทราบผลการตัดสิน จางหวาก็ได้กล่าวกับนักข่าวเพียงแค่ว่า ผมอยากจะขอโทษจริงๆ นอกเหนือจากนี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลย เมื่อมองย้อนกลับไป เหตุผลในการทำร้ายคนของจางหวาดูเหลวไหลมาก เพียงแค่การคาดเดาที่ไม่มีหลักฐานของเขา เขาก็สามารถพรากชีวิตของผู้บริสุทธิ์ไปได้อย่างหน้าตาเฉย และหลังจากนั้นเขายังได้พูดดูหมิ่นร่างกายของเสี่ยวลู่อีกด้วย แต่การเสียชีวิตของเสี่ยวลู่ก็ได้เปิดเผยชีวิตส่วนตัวที่วุ่นวายของเธอ ไม่รู้ว่าสามีของเสี่ยวลู่จะรู้สึกอย่างไรในขณะนี้ แต่สิ่งที่ดีคือ คดีนี้ถูกไขได้อย่างกระจ่าง และคดีที่แปลกประหลาดนี้ก็ได้รับการสอบสวนจนเรียบร้อย คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคดีนี้ เชิญแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในช่องแสดงความคิดเห็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ